เกิดเหตุหนุ่มตกจากรถจักรยานยนต์ดับค่ะ เมื่อเวลา 6 นาฬิกาวันที่ 11 ธันวาคม 2564 ร้อยตำรวจเอกฉัตรชัยยามากหนูพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสามกระทาย รับแจ้งมีอุบัติเหตุคนตกจากรถเสียชีวิต ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร ใกล้จุดกลับรถบ้านดอนกลางตำบลสามกระทายอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงรถไปตรวจสอบ พร้อมด้วยกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี ที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนพบร่างชายคนหนึ่ง ทราบชื่อต่อมาว่านายสุรพงษ์กุบก่างอายุ 46 ปี ชาวบ้านหมู่ 4 ตำบลสามกระทาย นอนหงายอยู่บนพื้นถนน โดยมีภรรยาและลูกน้อยวัย 2 ขวบครึ่ง ยืนดูอยู่ด้วยอาการโศกเศร้า ทางกู้ภัยได้ทำการตรวจสภาพร่างกายพบว่าไม่มีชีพจร และร่างกายเริ่มเย็นลง คาดว่าเสียชีวิตมาสักระยะหนึ่งแล้ว ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงดำหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ต่อเต่า 3644 จอดอยู่ จากการสอบถามนางสาววรรณิภาเหลาดี อายุ 31 ปีภรรยาของผู้ตายเล่าว่า นายสุรพงษ์สามีของตนมีอาการจุกแน่นหน้าอกตนเองจึงพาขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ เพื่อจะพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล พร้อมนำลูกสาววัย 2 ขวบครึ่งมาด้วย แต่เมื่อมาถึงถนนเพชรเกษม ตนกำลังเลี้ยวรถขึ้นถนนร่างของสามีก็ตกลงมานอนนิ่งกับพื้นถนน เห็นนอนแน่นิ่งไปจึงได้แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยดังกล่าว จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่า นางสาววรรณิภาและนายสุรพงษ์ผู้ตาย มีบ้านอยู่ชายเขาที่อยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมหลายกิโลเมตร มีลูกด้วยกัน2คน โดยคนแรกอายุ 2 ขวบครึ่ง ซึ่งได้นำมาด้วย ส่วนอีกคนวัย 6 เดือน อยู่ที่บ้านฝากให้แม่เลี้ยงอยู่ ซึ่งในระหว่างที่กู้ภัยทำการเอาผ้ามาห่อร่างของนายสุรพงษ์ลูกสาววัย 2 ขวบ ก็ได้ยืนมองอยู่ด้วยอาการสงสัย แต่เมื่อทางกู้ภัยนำร่างผู้ตายขึ้นรถ เพื่อจะนำไปตรวจที่โรงพยาบาล ลูกสาวก็ร้องไห้ พร้อมกับบอกว่าเขาเอาพ่อไปแล้ว จากนั้นก็กอดกับแม่ และพากันร้องไห้ทั้งแม่ทั้งลูกสำหรับร่างของผู้ตายนั้นทางพนักงานสอบสวน ได้ให้กู้ภัยนำไปให้แพทย์ตรวจที่โรงพยาบาลกุยบุรี เพื่อทำการตรวจหาเชื้อว่าเป็นโควิดหรือไม่ และตรวจร่างกายอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
เอียงเอียงเอียงเขาจอดเลย เขาป่วยเป็นอะไรที่ตาย เขาเจ็บหน้าอก เจ็บหน้าอกเสก